นี่ครับตรงนี้คือธนัญญา ฟาร์มแพะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
0897183039 นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ อะไรนะสถาบัน พัฒนาเครดิตยูเนียนนะครับ ตรงนี้จะถือกล้องนานไม่ได้นะครับ ข้ามสะพานนะครับ นานๆมาทีก็รีวิวทางเข้าบ้านด้วยนะครับ อบต.เมืองเนียมนะครับเลี้ยวขวาตรงไปใช่ไหมครับ
อีก 400 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อีก400 เมตรครับสวัสดีครับโอ้โห ฮะ มาผู้เดียว ที่ออกกำลังสิออกไปติ
ครับกำลังไปเนี่ยเตรียมอาบน้ำแพะ
ท่านได้แล้วว่าท่านได้มาครบทุกตัวบ่ สวัสดีครับนั่นมีลูกทีมแล้วติบัดนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับตั้งรถ
โอ้ อันนี้เอาไปน้ำบ่นี่
บ่ค่ะรีดเราก็สิลงไปเล่นข้างล่าง
อาบน้ำก้อนดิจังไป
นี่อาบน้ำกัน
ไม่เพิ่นที่เฮ็ดหยังนี่
คันมันใหญ่ๆก็เอาไปเผาถ่านจ้ะนั่นเด้อันน้อยๆนี่ก็เผาถิ่ม
โอ้มันเป็นอาหารมันกินได้ติ
อันไหนอะคะ
มันกินได้ติคือเอามาไว้นี่
มันกัดเล่มๆอ่ะจ้ะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็เป็นหมองที่มันแบบกินอาหาร
อ้าว แล้วล่ะตินี่สวัสดีครับ คนบ้านนามาอยู่ธนัญญาฟาร์มแพะนะครับอันนี้เป็นลำน้ำพองปี2564ว่างหน้าฝนพฤษภามิถุนาว่างหันน้ำท่วมแห้งครับสวนเพิ่นนะครับถือน้ำท่วมไปหลายอยู่เดี๋ยวสิแวะมาเล่นน้ำเพิ่น มื้อนี้ก็ถือโอกาสแวะมาเล่นช่วงมกราครับต้นเดือนกุมภาปี 65
เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจ้าค่ะรอบที่3นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ รอบที่3ครั้งแรกปีไหนโอ้ตัวนั้น
ปี 58เขายืนอยู่นี่ท่วมหัวเลยครับ
โอ้ตัวหัวปี58นี่ลงต้นไม้ลงหยังไป
ลงหมด
ลง
ลงหมดแล้วครับพวกบักนาวบัก
โอ้
ที่ดา เต็มหมดแล้วครับสวน
สวนตรงนี้เนาะ
นี้สวนเป็นไม้ตัวนี้ก็
อ๋อ
แปรสภาพเป็นเลี้ยงสัตว์ครับเนี่ยเป็นร่อม ที่ปลูกอย่างที่แบบยั่งยืนบ่ได้
ครับมันมาจากไหนน้ำ
มันจะเป็นอันปกติเขื่อนอุบลรัตน์เก็บน้ำปริมาณปกติเนาะบัดนี้เพิ่นก็บอกว่ามันเขื่อนมันสิแตกเพิ่นเลยปล่อยน้ำมาข้างหลัง เส้นน้ำพองนี่ก็คือมาจากท้ายเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะลำน้ำพอง
ลำน้ำพอง
ค่ะคันสุว่าปล่อยมาหลายๆปุ๊บมันก็สิล้นออกข้าง ตามที่อยู่ริมตลิ่งนะคะ
บ้านเฮาก็อยู่ติดริมพอดี
ค่ะ
ถือว่าเป็นพื้นที่ลุ่มพอได้เนาะมันตั้งท่วมได้หลาย
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็แจ้งเตือนอยู่แต่ว่าบ้านเฮาตั้งอยู่นี่แล้วบ่สามารถที่จะเฮ็ดหยังได้ก็คือแค่รองรับ ค่ะ
เจ้าแจ้งมาข้อยก็ได้แค่ฟังมันเนาะครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่าสิค่อยไปไสเนาะ
<laughs> ก็เฮ็ดหยังบ่ได้
คันมีผู้ใดมีบ้านอยู่ 3-4 หลังแค่แน่นเนาะครับอยู่ทั้งนอกทั้งใน
แม่น ค่ะ
แล้ววันนี้ตรงนี้เนาะก็ปี6ไอ้ปีใดก็ที่ผมมาโดนเลยเนาะ58 60 เพราะว่าต้นไม้งามเท่าเด้นี่
จำบ่ได้ ค่ะ
โอ้อันนี้
แต่กี้หม้องนี้จะเป็นต้นบักม่วง30ต้นแล้วก็ต้นบักนาว ประมาณ40-50ต้นแล้วก็ต้นมักซีดาฝั่งนั้นค่ะ
อาๆ เออๆ
หลังจากปีนั้นน้ำท่วมก็คือเบิดเลย
โอ้นึกภาพออกเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะแล้วพอเนี่ยเฮาก็เลยเปลี่ยนว่าคันสมมุติว่าเฮาปลูกต้นไม้ที่ยืนต้นที่มันน้ำท่วมแล้วตายเฮาก็สิบ่มีผลผลิตหยังเฮาเลยเปลี่ยนมาเลี้ยงสัตว์แทนน่ะค่ะก็เลยเปลี่ยนทางนี้เป็นเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกหญ้าให้สัตว์เอาต้นมะพร้าวมาลงแทนเพราะว่ามะพร้าวนี่น้ำท่วมน่ะบ่ตาย
อืม ครับ อ๋อ อ๋อ บ่ตายแน่นอนเนาะแต่ว่ามันทันได้ท่วมจักปีอะเนาะ
ค่ะ บ่ตาย ตอนที่ท่วมนี่ท่วมบ่หลายไหมค่ะที่ลงบักพร้าวเนี่ย
อะ
ท่วมอยู่แต่ว่าบ่ฮอดโตบ้านบ่ฮอดไอ้หม่องแพอยู่
อืม
ค่ะ
อืมๆๆๆปีนั้นได้บูมาเนาะต้นไม้
ปีแม่นค่ะปีนั้นก็คือท่วมเทิงหม่องต้นไม้เลยค่ะ
เออ เอาง่ายผมปีนั้นผมได้บูย่างเอา <chuckles> เพราะว่าต้นไม้มันหนาแรง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ปีนี้
อันนี้หลังบ้านก็เลยสิเป็นแห้งแล้งจักหน่อยเพราะว่าเฮาฟื้นบ่ทัน
จั่งเห็นนะพี่น้องนี่ๆ อืมบ่เป็นหยังครับเราเริ่มใหม่ได้
ค่ะ
คือได้วางท่อ
อันปลูกหญ้าแพงกุลาไหมค่ะหญ้านี่คันซัวเฮาปลูกหลายสามารถตัดขายได้
อืม
ก็คือหนึ่งเป็นพันธุ์มันสอง
เอา
ตากแห้งไว้
บ่แม่นหญ้าบ้านเราติ
บ่ค่ะหญ้าแพงกุลาสำหรับกับสัตว์
คือชื่อแปลกๆโอ
ค่ะ
้กับสัตว์
ก็คือ ค่ะปกติเพิ่นสิปลูกขายก็คือตัดให้ตากแห้งเสร็จแล้วก็อัดเป็นก้อน
อืม
แล้วก็ขายได้ก็คือก้อนละ100
ครับๆๆ ก้อนละ100
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเฮาปลูกให้แพะนุ่มแพะนุ่มมันจะวิตามินสูง
โอ้ได้น้ำนมเยอะ
แม่นค่ะ
ได้คุณค่าทางน้ำนมก็ดี
ค่ะ อันนี้ดีกว่าเฮาปลูกหญ้าซื่อๆเฮาก็เลยปลูกมะพร้าวใส่น้ำ
เออๆๆๆ
เอาไว้ถ้าใส่งานหลายๆปีขึ้นไป
อ๋อ อืม
ค่ะไว้กิน <laughs> ค่ะมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
<chuckles> มะพร้าวน้ำหอม โอ้เดี๋ยวก็ได้กินขนาดบ่ต้นบ่สูงดอก
ค่ะ ค่ะ
ใหญ่จักหน่อยเราก็ตัดออก
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องใช้พื้นที่ต่อเนาะคันมันใหญ่หลายมันก็สิหญ้าบ่เกิดอีก
ค่ะ แม่นค่ะแต่ว่าหญ้าพวกนี้จะมักน้ำ
หรือว่า อ๋อ
แฉะๆจักหน่อย
นี่เปิดน้ำใส่ตลอด
แม่นค่ะ
อือๆๆๆ
แฉะอยู่แห้ง ค่ะ
โอ้สุดแนวประมาณนี้เนาะโซนของเรา
กะนี่ก็ถัดไปก็สิเป็นแปลงหญ้าคือกันค่ะ
หือ
พุ่นล่ะ
มีอีกแปลงหนึ่ง
มีอีกแปลงหนึ่งค่ะ
เป็น
เฮาเฮ็ดไว้สองแปลง
หญ้าอิหยังครับอันนี้
หญ้าแพงกุลาผสมกับหญ้าขนค่ะ หญ้าขนคือเป็นหญ้าขนบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าแพงกุลาสลับนำ
อ๋อ อืมๆๆหลักๆคือปล่อยแพะลงเลยเนาะครับ
บ่ค่ะตัดให้กินค่ะ
เอาตัดให้กินเอาบ่ให้มันแล่นเลยเนาะ
เพราะว่า ปล่อยเรื่องลงบ่ได้ค่ะมีขี้แพะแล้วมันบ่อยากกิน
อ๋อตัวมันเองอะนะ
ค่ะ แม่นค่ะตัวมันจะบ่กิน
แพะ เจ้าของขี้ใส่ก็บ่อยากกิน
บ่ค่ะอันนี้จะเป็นสัตว์คือกันอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นหมูแคะเวียดนาม
อือๆๆ ครับ
ที่โตขาวสีขาวสีดำนะคะ
อืม ครับๆ
ที่เข้าไปป้อนนมตัวนี้น้อย
แพะ
แต่ว่าอันนี้จะ
หมูแคะเวียดนาม
ค่ะ อันนี้เป็นพ่อแม่มันน่ะ
อือๆๆๆ
ค่ะ
อันนี้
ซื้อมันแต่ซื้อหมูแค่นั้นแต่ว่าโตมันตัวใหญ่
เออยังว่าอยู่
ค่ะตัวใหญ่บ่แค่เด้
คำว่าหมูแคะมันคือใหญ่แล้ว
<laughs> ซื้อ
หรือว่าอายุมันหลาย
บ่ค่ะเป็นซื้อมัน
ชื่อมันแต่ความเป็นจริงมันตัวใหญ่อยู่
แม่นตัวใหญ่อยู่
จักโลนี่
สิบ่50-60โลอยู่บ่ค่ะ
เฮาเลี้ยงไว้แล้วเฮา ผสม
เฮาขายผสมขายลูกค่ะ
ขายลูกอย่างเดียว
แม่นค่ะ
อ๋อลูก อ๋อถ้าลูกผู้ใดสนใจ
แม่นค่ะ
อันนี้คือ
อันนั้นพอค่ะ
อันใหญ่แล้วตัวนี้ใหญ่แล้วตัวนี้
พอเตรียมเป็นพอพันธุ์
อ๋อ แบบเลี้ยงหมูแคะก็คือเลี้ยงปกติแบบ
อันเลี้ยงธรรมชาติค่ะกินหญ้ากินต้นกล้วย กินห้ำแล้วก็เศษข้าวที่เฮากินบ่เบิดไหมค่ะ
อ๋อ
เฮาก็มาเทให้บ่ได้ถิ่ม
โดนปานใดครับจังสามารถ
ประมาณ6-7 เดือน ผสมพันธุ์ได้
6-7 เดือน
แล้วก็อีก4 เดือน
4เดือน
ออกลูกค่ะ
ออกลูก
ออกลูกเดือนหนึ่งเฮาก็ขายลูกมันเลย
ตัวหนึ่งออกลูกจักโต
คันแม่ใหญ่ขนาดนี้ก็สิประมาณ6-7 โตค่ะเต็มที่อยู่12 โต
แสดงว่าถ้า6เดือนปีหนึ่งก็ต้อง2รอบ อย่างหน่อยเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
2รอบ2รอบก็10กว่าโตได้
ค่ะ
โตละเท่าไหร่
อันคู่ละ 2,500ค่ะ
โตละ 2,500 เอ้าก็พอแล้วอยู่ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
พอแล้วอยู่พอแล้วอยู่
มายืนย่องสิเขาเลี้ยวไปสิ มีแต่แนวกินนะครับแต่เขา มีตั้งแต่ บักนาวบักสีดาบักม่วงอะไรเต็ม
ปกติโซนที่แห้งๆนั่นจะเป็นบักไอ้ บักกันหุ่งฮอนแลนด์ มันนั่นเลยตายเบิดเลย
เอาไหมครับเอาไหม
ค่ะ
ฟื้นไหม เฮามาสายนี้แล้ว สายนี้อยู่ได้ครับอาจสิช้าหน่อย
อันนี้ก็เฮ็ดพอได้กินอันนี้บักทั่ว
อาจ นั่นล่ะ
ค่ะ
เอาจักหน่อยก็ได้กินแล้วนี่
ค่ะ <laughs> เฮ็ดไปข้างพอได้กิน
นี่ล่ะอาศัยเด็กน้อยล่ะว่างก็มาหดซอยกัน <laughs> แต่ว่าดินแถวนี้ดีเนาะมันมีน้ำ
ค่ะ
มันมีน้ำมีหยังพอที่จะ สามารถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้เกี่ยวกับเกษตรเยอะอยู่
ค่ะ
อันนี้ผมแวะมามันก็หลายปีแล้วครับพี่น้อง พอดีว่าปีก่อนๆปี60หรือประมาณนี้แหละผมแวะมามัน กำลังสิเป็นรูปเป็นร่างนะครับเพิ่นถูกน้ำท่วม 2-3 รอบมันก็เลยต้องปรับตัวตามสภาพครับหลังจากนั้นมาเนี่ย เพิ่นก็ได้เปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงแพะวิถีชีวิตอีกแบบนึง อันนี้เป็นแพะยังครับนี่
อันนี้แพะนมค่ะแพะนมจะเป็นซาแนนสีขาวค่ะ พวกนี้ก็คือ ไปนอนอยู่ทั้งบ้านเสร็จแล้วอันนี้ก็คือรีดนมแล้วลงมาปล่อยเล่น ปล่อยนอนเล่น
อันนี้เป็นบ้านเพิ่นหม่องเล่นของเพิ่น
มองเล่นค่ะ
แต่ว่านอนอยู่พุ่น
นอน
นอนเทิงบ้าน
เทิงในบ้านค่ะ
กับคน
อันก็สิเป็นคอกของเขาตั้งหาก
อ๋อมีคอกเขาอยู่
ก็สิกางมุ้งมิดชิดเพราะว่าพวกนี้จะบ่มักหนาว
อ๋อ
แต่ว่ายามเว้นต้องถูกแดด
ครับอันนี้ไส้นี่จักปีแล้วนี่ เพิ่นได้จักปีแล้ว
ตอนนี้ประมาณปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งมีนมไปรีดได้ไปนี่
อันตอนนี้รอออกลูกรีดบ่คันได้แต่ว่า
อ๋อ
ปกติคันบ่รอคลอดลูกก็คือรีดได้ตลอดค่ะ ขอให้ท้องรอบแรกก่อน
อ๋อจังสิสามารถมีน้ำนมผลิตต่อเนื่องได้
แม่นค่ะแล้วก็แม่นค่ะแล้วก็รีดตลอด
น้ำนมเฮาขายจั่งใดครับเฮา
โลละ60 บาทค่ะ
โลละ 60 บาท
ค่ะ
อ๋อราคาก็ขึ้นลงตามตลาดแล้วเนาะ
ค่ะ
เป็นขายสดเลยบ่ครับบ่ต้องแปรรูปยาก
ขาย แม่นค่ะขายสดเลยค่ะเฮาจะเฮ็ดแบบแพ็คแข็งไว้
อืม โอเคครับบาดนี้เฮาก็ปรับตัวไปอีกมีหยังแหน่อีกบัดนี้
อยู่นี่นะคะจะเป็นสินค้าที่มาจากแพะค่ะ
อืม
อันนี้ก็สิเป็น ดินหมัก ใบก้ามปู
อืมๆๆ
ค่ะ ดินหมักใบก้ามปู
อือๆๆ
ก็คือ คนที่เพิ่นมักปลูกต้นไม้ ต้นไม้ทั่วไปแล้วก็พวกดอกไม้พวกอิหยัง
อืมๆอันนี้
นั่นละถุงปุ๋ยนั่นแหละ
อันนี้แนะนำเลยเด้อครับเพราะว่าต้นไม้ทุกมื้อนี้บอกเลยราคาดีมาก
ค่ะ เนี่ยค่ะ
อยู่ที่ว่าผู้ใดที่หาดินได้ดีแบบใด
อันนี้ก็คือ เฮาหมักนี่ก็เฮาใส่ขี้แพะ ใส่ใบไม้ใส่หยังหลายอย่างพร้อมที่จะปลูกเลยค่ะ ก็คือบ่ฮ้อนค่ะ
อืม
เนี่ย ดินมันจะดำดีเลยนะคะ
อือๆๆๆๆ
สามารถใส่กระถางปลูกได้เลยค่ะ
อ๋อ
มีปุ๋ยหยังเบิดทุกอย่างแล้ว
อือๆๆ
ปกติเฮาไปลงถนนคนเดินนี่ก็คือถุงละ15 บาท
ครับ
แต่คันมารับอยู่บ้านคือถุงละ10 บาทค่ะ
อืมมีส่งมีราคาส่ง
แม่นค่ะ เพราะว่าอันที่15 บาทนี่ก็คือเฮาขนไป
อ๋อ
มาเอาอยู่เฮียนก็คือ10 บาท
โอเคๆเอาเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็
ค่ะ ค่ะ
มารับได้เพราะปลูกได้ทุกแนวแม่นบ่เทิง
ได้ทุกแนวค่ะ ก็คือ
ต้นไม้ประดับผักสวนครัว
แม่นค่ะ
เนาะ
ให้เพิ่นเสียไปห้องพื้น
ครับ
ค่ะ ห้องพื้นก่อนปลูก
อืม
ค่ะ
โอเคๆอันนี้ได้จากผลผลิตจากมูลแพะเนาะ
ค่ะ อันนี้ ค่ะ พวกนี้จะเป็นขี้แพะที่เฮาแยกขายต่างหาก
อ้าวอ๋อ
ค่ะ
อันนี้ขี้แพะล้วนๆเลยแม่นบ่นี่
ค่ะขี้แพะล้วนๆก็คือเฮา
ตากแห้งแล้วเหมือนมูลงัวควายเรานี่เนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
โอ้อันนี้
บางอันมันจะละเอียด บางอันก็สิเป็นเม็ด ค่ะ
อ๋อเป็นเม็ดเห็นชัดเจนเลยครับนี่เป็นเม็ด
ค่ะ เป็นเม็ดอันเม็ดเฮาบ่ได้อัดดอกค่ะ
แห้ง
แต่ว่ามันออกมาของมันเอง
อ๋อแห้งแล้ว
<laughs> แห้งแล้วค่ะ
เราเอาไปตากอีกรอบหนึ่งมันแห้งสนิทแม่นบ่จั่งเอามา
แม่นค่ะ
บรรจุ
แต่ว่าคันสุว่าผู้สิเอาไปใส่สวนเลยเพิ่นสิมาสั่งเป็นกระสอบคันเป็นกระสอบปุ๋ยเนี่ย3
อืม
สอบ 100
ครับ
แต่ว่าเฮาจะบ่ได้ตากแห้งให้จั่งซี้
อืม
ก็คือกวาดกวาดกวาดแล้วก็ใส่ถุงเลย
เจ้าไปใส่เลยแม่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อโอเคๆ
อันจะแยกเป็นสองแบบ
ครับๆ
แต่พวกนั้นต้องสั่งเพราะว่ามันกรอกไว้จั่งซี้มันสิขึ้นรา
อาถูกต้องครับถูกต้อง
เพิ่นสั่งแล้วก็ไปเลยแต่พวกนี้ตากค่ะ
มันมีความชื้นสูง อันนี้มันไล่ความชื้นแล้วโดยการตากแดด
ค่ะ อันนี้ลูกค้าขอร้องมาเราก็เลยได้แพ็คไปขายนำ
อ๋อแกบ
ในเมืองเพิ่นจะหาบ่ได้ แกบเนี่ย
อืมๆๆ
หาซื้อยาก
อ๋อมัน
บ่คือบ้านนอกเฮาเด้
ก็บ่มีแหละครับบ่แม่นหาซื้อยาก
ค่ะในเมืองเพิ่นบ่มี
อา
เพิ่นต้องการแกบเฮาก็
บ่รู้ว่าที่ไม้ที่มาจั่งใดเนาะถ่านนี่อ้าว
ค่ะถ่านก็คือเฮาไปหาอาหารมาให้แพะอยู่แล้ว
อืมๆ
ก็คือไปพ้อไม้ใหญ่ไม้น้อยไม้อิหยังเฮา
อ๋อ
มาเสร็จแล้ว พนักงานแคะก็คือแพะ จะหลอนจนว่าเหลือแต่แกนมันจั่งซี้
โอ้
แล้วเฮา
อ๋อนี่พนักงาน
อัน
ร่อนแกนไม้ติ
แม่นค่ะ พนักงานแคะ
โอ้ต้องเปลือกต้องออกไปก่อน
หนึ่ง แม่นค่ะ เพราะว่าคันเปลือกบ่ออกหนึ่งก็คือเฮาว่าเผาถังบ่ได้ มันจะใช้เวลาหลายมื้อแต่คันบ่มีเปลือกเนี่ยมื้อเดียวก็เผาเสร็จ
อืม อืมๆๆ อ๋อ
แต่ว่าต้องมีแพะแห่นให้ก่อน
เออ
ค่ะคันบ่มีแพะปอกให้นี่เดือนหนึ่งก็บ่ได้เผา
โอ้คันเปลือกบ่ออกนี่ความหมายคือถ่านบ่งามหรือว่ามันเผายาก
ค่ะ เผายากค่ะเผาบ่ได้
โอ้เผายากเสียเวลาเราเลยเนาะ
พอแพะแห่นเสร็จก็สิอยู่ประมาณแดดสองแดดสองมื้อ
ครับ
เฮาก็มาลงถังได้
เห็นหกๆนี่บ่แม่นหยังดอกแม่นเนาะนี่คือถ่าน
แม่นค่ะแม่น
โอ
แล้วบัดนี้คันซัวไม้น้อย
้ อาๆๆๆ
ไม้น้อยจั่งซี้เราก็คัดออกเป็นต่างหากไม้ใหญ่คัดต่างหากไม้ใหญ่จะสอบ150ไม้น้อยๆนี่ก็คือผู้เพิ่นเอาไปดังไฟ
อืม ครับ อาๆๆๆๆ
ย่างไก่ สอบละ100ที่พุ่นราคาย่อมเยาสำหรับผู้เพิ่นบ่มีเงินหลาย
อื ม อ๋อมีหม้อง
ซื้อแต่ว่าต้องบอกว่าไม้น้อย
ครับมีหม้องไปได้คือกัน
แม่นค่ะ
โอ
นี่ครับนี่หลัง้จาก
อั
ที่เผาแล้ว
นนี้เขาเอิ้นว่าไม้น้อย ไม้น้อยพวกนี้จะไปดังไฟธรรมดา
อื
ดังย่างไก่พวกนี้จะ100
ม อันนี้เป็นถ่านแล้วเนาะนี่
เป็นถ่านแล้วค่ะ
พร้อมเข้าเตา
พร้อมที่จะใส่ถุงค่ะ
อ๋อพร้อมใส่ถุง
คือเผาแล้ว
ชั่งโล
อันบ่ค่ะ ถุงสอบจังซี่ล่ะ 100
ใส่ถุงอ๋อ อันบักเขือนี่จั่งใดครับนี่เพาะไว้ปลูกเองหรือว่า สามารถขายได้นำ
พอไว้ถ้าไปขายค่ะ
อืม
ก็คือส่วนมากเขาบ่ค่อยได้ลงปลูกหลังบ้านดอกเพราะว่าแผนกไปหดบ่ค่อย <laughs> พร้อมปานใดเราก็เลยเป็นต้นกล้า
อื ม ครับ
ส่วนหนึ่งไปขายคนเดินส่วนหนึ่งขายอยู่บ้านค่ะ
อืม
ก็คือ
ต้นใดสวยก็คัดออกไปให้เพิ่น
แม่นค่ะ
ห่าเพิ่นอยากเลี้ยงอะเนาะเราก็ขาย
บัดนี้มันจะมีแม่ค้าที่เพิ่นมารับไปขายที่เป็นร้านต้นไม้ไหมค่ะ
อ๋อ
เพิ่นก็สิโทรมาสั่งว่าอยากได้สินค้าประเภทใดตอนนี้ก็คือบักเขือ
อาๆครับ
สะระแหน่ รอบบางหันสิเป็นตั้งฉ่ายกับ
ครับ
กะเพรา
อื
มันจะเป็นรอบๆไปนะคะ
ม ครับผลิตตามความต้องการของตลาด
แม่นค่ะ
ก็คือสิมีพ่อค้าแม่ค้าคนกลางสั่งเรามาอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นค่ะแต่ว่า เราก็เอาออกไปขายนำ
อ๋อ
เนี่ยครับเนี่ยไปขายคนเดิน
อืมๆ โอ้ถนนคนเดิน ครับๆอุดหนุนกันครับพ้อกันอยู่ถนนคนเดินครับเอาอันนี้ผลิตภัณฑ์อะไรครับนี่
อันนี้จะเป็นเหยื่อตกปลาค่ะก็คือข้างหลังเราสามารถตกปลาได้
อืม
ตั้งแต่เส้นท้ายบ้านแต่ละคน
อ๋อ
หม้องใดว่างสามารถตกได้เลยเขาก็เลยลูกค้า สนใจบอกว่าหาเหยื่อปลามาขายแน่
ครับ
เราก็เลยไปรับจากในเมืองเป็นราคาส่ง
ครับ
มาขายราคาปลีกอยู่นี่นะคะ
อ๋อเพิ่นสิมานั่งตกอยู่ทางหลังนี่ติ
พอได้ กะบางหม่องแต่ละจุดมันสิมีจุดตกแต่ละหม่องค่ะเพิ่นก็สิผู้เพิ่นเคยมาตกเพิ่นสิรู้จัก
อ๋อครับ ว่าหม้องนี้มีขาย
ว่าหม่องใด ค่ะหม่องนี้มีขายหม่องใดไปตกเราได้ปลา ค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีมาเรื่อยแม่นบ่ครับ
กะ ขายมานี่น่าจะครึ่งปีแล้วค่ะ
อ๋อแสดงมีคนมาซื้อเรื่อย
อันนี้แม่นค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับแสดงว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วหลังบ้านเราให้ตกอยู่เนาะครับ
กะตกได้ค่ะ
ตกได้มีค่านั่งบ่ชั่วโมงมีหยังบ่
ค่ะ ตอนนี้บ่ทันมีค่ะ
ยังบ่มีค่าชั่วโมงเออ
มา
อ๋อ
เชิญมาตกเลยครับ
เชิญมาตกได้เนาะหลังบ้านเมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วรอบนึง
ค่ะ ค่ะแต่
นี่แหละ
ก็
ว่าเฮา
ครับเซียนน่ะ
อ๋อเซียนที่นี่
เซียนประจำท่า
<laughs> ผู้นี้จะรู้จักเบิดว่าหลังบ้านนี่กินหยังแหน่
โอ้ มองไหนเนาะมันกินปลาอีหยังกินอีหยังกันเนาะครับ
ค่ะ <laughs> แม่นค่ะ
โอ้เยี่ยมครับเดี๋ยวจังมาถามเพิ่นเอาเด้อผู้ใดได้แวะมาครับ
ค่ะ
ถ้าผมว่างผมก็อาจสิแวะมา ลงเบิ่งอยู่ดอกครับ
คันบ่มีคันเบ็ดเฮาก็มีให้เช่าอยู่ค่ะอยู่นี่ก็สิมีหลายคันอยู่
อ๋อ คันเบ็ดเซาเสริมมันว่าบางคนอาจสิเอามาคันเดียว
ค่ะบางคนค่ะ
แต่ที่เห็นปลาหลายแล้วตืมมันนะครับ
ค่ะ
เซาคันเท่าไหร่ครับนี่20 บาทต่อชั่วโมงหรือต่อเบิดมื้อ
ต่อเบิดมื้อค่ะ
ต้องหมดเมื่อแล้วครับ
โอ้ไปแล้วยามใดก็ เก็บ20 บาทเนาะครับ
ค่ะ
คือจังที่บ่นอนคืนดอกเนาะเอาบ้องหันไปเบิ่ง เตาถ่านนำกันอันนี้คือเฮ็ดออกมาบรรจุแล้วบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
อันนี้ไม้ใหญ่บ่หรือไม้น้อยครับ
อันนี้ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ค่ะไม้น้อยขายเบิดแล้วค่ะเหลือแต่อยู่ในเตา
โอ้ถือว่าเป็นไม้ใหญ่ สอบหนึ่ง อันนี้คือสอบปุ๋ยบ้านเฮาบ่นี่หรือว่าสอบใส่หยังครับ
สอบหัวอาหาร
เพราะสอบหัวอาหาร
แต่ว่าหัวอาหารขนาดใหญ่อยู่เด้ จ้ะ
ครับครับ
ขนาดบรรจุ
ก็ใส่น้อยก็ปุ๋ยนิดนึงแต่ว่าถือว่าใหญ่ยาวอยู่
ค่ะ
ใส่นี่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่ขายส่งขายปลีกหรือว่าขายปลีกอย่างเดียว
รุ่นนี้ ขายปลีกค่ะ
ปลีกอย่างเดียวเอาเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ทันขายส่งพวกนี้จะ150 บาทค่ะ
150ถือว่าเป็นไม้ใหญ่เนาะ
ค่ะ
มาอุดหนุนกันพี่น้อง150 บาทถือว่าถูกมากครับเพราะว่า ตอนนี้ถ่านหายากอยู่แล้วเนาะหายากมากครับ
กันสนใจอยากเผาถ่านมานี่ก็ได้นะครับ
เฮาแนะนำให้ได้
สอนให้ฟรี
<laughs> อ๋อ
ค่ะ
สอนให้ฟรีครับ
ค่ะ
มีคอร์สสอนเผาถ่านพร้อม
ครับ
โอ
เพราะว่าต้องมีวิธีการครับสั้นได้สักกี่เท่าเลย
้
เผาถ่าน
<laughs> เผานี่เผาได้เนาะครับแต่ว่าจักที่เป็นถ่านว่าเป็นถ่าน ครับมื้อนี้กับ คนบ้านนานะครับแวะมาเล่นบ้าน ฟาร์มธนัญญาเนาะ
ค่ะธนัญญาฟาร์มแพะค่ะ
ธนัญญาฟาร์มแพะครับเพราะว่า ป้ายเพิ่นนี่ถึงน้ำท่วมไปหลายรอบแล้วก็เลยท่านได้ปรับปรุงใหม่แต่ว่าแพะเพิ่นก็ยังเลี้ยงต่อไปครับแล้วก็มีกิจกรรมมีผลผลิตจากเรื่องของแพะเรื่องของวิถีชีวิตทั่วไปครับมีสินค้ามากมายในการให้บริการครับ
ค่ะคันผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็แวะได้เด้อค่ะ สามารถเข้ามาชมได้เฮามีหลายๆอย่าง นำเสนออยู่ที่ฟาร์มนะคะ
ถ้าผู้ใดอยากแวะมาเล่นมาเบิง ติดต่อเบอร์ไหนครับ
089
089
718
718
3039
3039เดี๋ยวขึ้นให้
ครับอันนี้สอ
สอ <laughs> ใจครับ
อันนี้ใจ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีขอแนะนำเจ้าแพะนี่ไปเปิดบูธที่ถนนคนเดิน
โอ
เป็นทุกวันเสาร์นะค้รับให้เด็กๆได้เรียนได้มีแพะน้อยแพะใหญ่
ถนนคนเดินขอนแก่นท่าเนี่ย
ครับผมมีสินค้าหลายอย่าง
ทุกวันเสาร์เนาะอ๋อซื้
ทุกวันเสาร์ครับ ครับอยู่สี่แยกป่าไม้
อป้ายซื้อฟาร์มมีบ่หรือว่า เอาจุด
ไปจุดสี่แยกป่าไม้เลยครับ
เอาสี่แยกป่าไม้ครับพี่น้องถ้าผู้ใดแวะไปทางถนนคนเดินก็แวะไปหาเพิ่นอยู่หันนะครับ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็ มาเล่นน้ำเพิ่นโดนแล้วเริ่มหิวข้าวแล้วแล้วก็มันสิเที่ยงเราให้เพิ่นไปเตรียมตัวเตรียม
ครับผมจากธนัญญาฟาร์มแพะครับอยู่ตำบลบึงเนียมบ้านดอดูเนี่ยครับอยู่ทางบายพาส แต่จังใดก็ ขอเชิญชวนมาเยี่ยมชมก็ได้นะครับ ตามที่เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับผม
เดี๋ยวขึ้นไว้ทางด้านล่างนี่ให้เบิ่ง
ครับผม จังใดก็มาติดตามเบิ่งครับนี่แหละมาเบิ่งสภาพ เมื่อก่อนก็เคยปลูกผักปลูกหยังเคยรุ่งเรืองอยู่ตอนนี้ก็ตามสภาพครับ
เดี๋ยวมันก็พัฒนาต่อไปได้อีกว่าเกินปี2ปีนี่แหละเนาะ
ครับผมอ้าวขอบคุณหลายๆครับผม
วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ